เอาละครับคุณผู้ชมครับ คราวนี้เราจะมาสรุปประเด็นทองคำกันบ้างนะครับ ตอนนี้คนดูอยู่กับเราประมาณ สามร้อยหกสิบ กว่าท่านแล้วจะดีไม่น้อยเลย ถ้าคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไม่ขออะไรมากมาย บริหารนิ้วมือคนละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ ผมได้ทำการวางในส่วนของตัวโซนแนวรับแนวต้านให้กับนักลงทุนในการเทรดทองคำแล้วนะครับ นี่แนวต้านเนี่ยจะมีอยู่ สาม ตัวด้านบน ปัจจุบันนี้ราคาทองคำก็คาอยู่ที่บริเวณแนวต้านเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมอธิบายแผนการของผมจบแล้ว ผมจะไปให้แผนการของนักวิเคราะห์จากทาง เอฟ เอ็กซ์ Street ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อให้นักลงทุนได้มีมุมมองประกอบการพิจารณาแบบรอบด้าน เอาทางฝั่งผมก่อน วันนี้ผมยืนฝั่งขาบายชัดเจนนะครับ แต่เน้นย้ำอยู่แล้วหลังจากประเมินข่าวสารแล้วควรจะรอย่อและค่อยบาย โซนในการบายนั้นนะครับให้ไว้ตั้งแต่ สามสามสี่เจ็ด ลงไปจนถึง สามสามสองศูนย์ เลย นักลงทุนบางคนบอกว่าถ้ามันมีข่าวสงครามจริงเนี่ยทองมันจะย่อขนาดนั้นเหรอ ถ้ามันมีจริงทองไม่ย่อขนาดนั้นถูกแล้วครับ แต่อย่างที่บอกครับ สงครามนั้นยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง แค่อยู่ในช่วงของเฝ้าระวัง ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ รอบายที่บริเวณ สอง ตัวเลขด้านล่างนี้จะมีความปลอดภัยมากกว่า แต่ถ้าถามว่าผมใจร้อนล่ะคุณครับ เอาแบบราคาใกล้กว่านั้นได้ไหม ก็ต้องขอให้จุดวัดกำลังกราฟเอาไว้ที่ตรงนี้เลยครับ จุดวัดกำลังกราฟในวันนี้นั่นจะอยู่ที่ตัวเลข สามสามหกศูนย์ จุดวัดกำลังกราฟคืออะไร จุดวัดกำลังกราฟมันคือจุดที่จะบอกกับเราได้ว่าคุณครับ ราคาทองเดี๋ยวตอนที่เขาชนแนวต้านอยู่นะ ถ้าเขาย่อลงมานิดนึงคำถามจะเกิดขึ้นทันทีว่าแล้วเรายังควรบายอยู่ไหมกำลังกราฟยังมีอยู่หรือเปล่า เวลาเราเห็นทองคำย่อตัวให้เราดูตัวเลข สามสามหกศูนย์ เอาไว้นะครับ ถ้า สามสามหกศูนย์ ราคาไม่ได้หลุดต่ำกว่านี้ แปลว่าเขาจะย่อแป๊บเดียวและก็ไปต่อ แต่ถ้าเกิดว่า สามสามหกศูนย์ หลุดไป โปเชะมารอรับบายตามแผนด้านล่างนี้ได้เลย แค่นี้เองครับ นี่คือการสรุปแนวทางให้กับฝั่งของขาบาย ส่วนขา sell ซึ่งไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ก็จะห้ามไม่ได้ ถ้านักลงทุนอยากจะ sell หรือบางคนที่ติด sell อยู่อยากจะออกไม้แก้ นี่เลยครับ ผมเตรียมมาให้แล้ว สาม จุด แต่อย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมนะ คือแม้ว่าสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านจะยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่อเมริกาเนี่ยเราถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่ง เขาคงไม่ออกมาพูดอะไรลอยๆ แล้วจนถึงขั้นนะครับเตรียมอพยพนักการทูตเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ มาทำให้หลายคนทั่วโลกเนี่ย ต้องตกใจแล้วก็หวาดกลัวทั้งนั้นเลย ดังนั้นผมก็เลยกล่าวอย่างชัดเจนว่าวันนี้ขอยืนหน้าบาย ถ้าเกิดนักทุนกลัวว่าจะแก้ไม้ไม่สำเร็จจริงๆนะครับ สิ่งที่พี่ๆนักทุนจะต้องพิจารณาจริงๆคือการแบ่งคัดตัดขาดทุนนะ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้เอาไว้ และจบจากแผนการเทรดของผมครับ เรามาดูแผนการเทรดของนักวิเคราะห์ใน เอฟ เอ็กซ์ Street กันบ้างดีกว่าว่า การวิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ สิบสอง เดือนมิถุนายนนี้เขาให้ไว้อย่างไรบ้าง ปัจจัยในเรื่องของตัว Fundamental คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ ผมได้อธิบายให้นักทุนฟังไปทั้งหมดแล้ว ส่วนมุมมองทางด้านเทคนิคครับ ถ้าเป็นกราฟรายวัน Time Frame Day ราคายังยืนอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ วัน แนวโน้มขาขึ้นแบบอ่อนๆ แนวรับที่แข็งแกร่งจะอยู่แถว สามพันสามร้อยสิบ ส่วนเส้น เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อย กับ สองร้อย ยังสนับสนุนแนวโน้มขาขึ้น ก็คือฝั่งขา buy โดยรวมนั่นแหละ indicator ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนอยู่กลางกรอบ ตลาดยังอยู่ในช่วงของการสะสมพลัง ส่วนกราฟ Time Frame สี่ ชั่วโมง ราคาทองคำยืนเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ที่มีความชันเล็กน้อย เส้น เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ยังแสดงแนวโน้มบวกแบบอ่อนๆ เส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย ยังอยู่ในโซนล่าง แต่ว่ามีแนวโน้มลดลงเล็กน้อย แนวรับที่สำคัญที่นักวิเคราะห์ให้ไว้คือ สามพันสามร้อยสิบ กับ สามสองแปดศูนย์ โอ้โห วันนี้ให้แนวลึกกว่าผมอีกแล้วเนี่ย ให้แนวโซนนี้มาเลยครับ ส่วนแนวต้านจะเริ่มต้นตั้งแต่ สามสามแปดหนึ่ง สามสี่ศูนย์ห้า สามสี่สี่ศูนย์ ก็คือจะเป็นโซนด้านบนนี้ โอ้ วันนี้แนวรับแนวต้านไม่ตรงกันเลยนะครับ สรุปก็คือแผนการเทรดนักวิเคราะห์ประเมินว่าให้เราทำการ buy on dip ก็คือรอย่อและค่อยกดเทรดหน้า buy อันนี้มุมมองเหมือนกันกับผมครับ ส่วนจุดในการเข้า buy ที่นักวิเคราะห์ให้ไว้นักวิเคราะห์มองว่า สามสามหนึ่งศูนย์ กับ สามสามสองศูนย์ ถ้าเกิดว่าย่อลงมาในคุณเข้า buy ได้เลย ก็เป็นโซนที่ต่ำกว่าผมหน่อย แต่มีราคาตัวเดียวกันนะครับ โอ้โห วันนี้ให้ลึกมากเลยนะเนี่ย ส่วน ที พี สามสามแปดศูนย์ สามสี่ศูนย์ห้า ตามลำดับ เอส แอล หน้า buy ทุกกรณีเลยนะครับ ต่ำกว่า สามสองแปดศูนย์ ลงไปเนี่ย เตรียมตัว cut loss ทิ้งได้เลย ส่วนตัวอย่างการบริหารพอร์ต ใครมีเงินทุนพอร์ต หนึ่งร้อย เหรียญ ใช้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้น เอส แอล นะครับ ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุน ไม่แนะนำให้ทำการถัวเฉลี่ยเพิ่ม ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็แค่ไม้เดียวนะครับ อย่าไปออกซ้ำนะ ส่วนใครที่มีพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แบ่งเป็น สอง ออเดอร์ได้ ส่วน เอส แอล ก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เงินทุนครับ ถ้าเกิดนักทุนจะเข้าเพิ่ม ให้เข้าเพิ่มได้แค่ หนึ่ง ออเดอร์นะครับ สำหรับคนทุนพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญนะ ส่วนพอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญ ให้ใช้หลอตประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า หลอตรวม แบ่งไม้เข้าโดยเฉลี่ยนะครับ เป็น สาม ออเดอร์ สามสามหนึ่งศูนย์ สามสองเก้าห้า สามสองแปดศูนย์ เอส แอล ไม่เกิน สามสองห้าศูนย์ อันนี้คือคนที่เขามีทุนหมื่นเหรียญนักทุนครับ เขาจะมีกรอบราคาที่สามารถขยายได้ ถ้าคนทั่วไปเนี่ยก็ สาม สองแปดศูนย์ ก็ควรจะ เอส แอล ออกแล้ว แต่ถ้าคนพอร์ตใหญ่ สามสองห้าศูนย์ สามารถรอได้ แต่ส่วนตัวผมมองว่าไม่น่าจะสามารถย่อได้ถึงจุดเข้าของแผนการเทรดของเขาหรอก ถ้ามันไม่ได้มีข่าวเข้ามาพลิกจริงๆนะ กรณีจะลงลึกขนาดนี้เนี่ย มันจะต้องเป็นข่าวพลิกมาจริงๆครับว่าอิสราเอลไม่ได้มีแนวโน้มจะโจมตีอิหร่าน ก็คือจะเป็นการแถลงการจากทางฝั่งของอิสราเอลเลย ถ้ามีจริงๆเนี่ยทองร่วงได้นะ แรงด้วย แผนตรงนี้เนี่ยถึงจะสามารถนะครับเกิดขึ้นได้จริงๆ ก็ให้ดูตามแผนเอาไว้แล้วกันนะครับ ส่วนแนวทางการแก้ไม้นะ นักวิเคราะห์ประเมินว่าอันนี้ไม่ใช่นักวิเคราะห์แล้วนะครับ บทการประเมินของนักวิเคราะห์เนี่ยจบแค่ด้านบนนี้ ส่วนด้านล่างตัวนี้ผมให้ เอ ไอ ประเมินสถานการณ์มาให้ แนวทางแก้ไม้ถ้าหลุด สามสองแปดศูนย์ ลงไปนะสำหรับขาบายเตรียมพิจารณา cut loss บางส่วนเลย แล้วก็สามารถเปิด sell นะครับเพื่อเป็นการ hedging ได้ เอาเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ นี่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 ครับ ผมนึกว่าเขาให้มาแค่แผนเดียว จริงๆมันมีสองแผนนักทุนครับ ตอนแรกนึกว่าจะให้รอย่ออย่างเดียว แต่ทีนี้นักวิเคราะห์ประเมินแบบนี้ว่า ถ้าราคาทองเขาไม่ย่อเลย เกิดราคาสามารถทะลุและยืนเหนือ สามสามแปดหนึ่ง ได้ก่อน ก็สามารถไล่ราคาได้เลยนะครับ เพราะว่าเป้าในการขึ้นของทองคำกรณียืน สามสามแปดหนึ่ง ได้ เราสามารถลุ้นได้ยาวจนถึงประมาณ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ เลย ก็ถือว่าเป็นการไล่ราคาไปในตัวนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะ การไล่ราคาเนี่ยมันคือการที่เราซื้ออะไรที่คุณภาพไม่ค่อยดี ราคาไม่ค่อยสวย นั่นคุณจะต้องควบคุมหลอดเอาเองนะครับ นี่คือแผนการเทรดที่ผมมอบให้ไว้ทั้งหมดแล้ว ส่วนท่านใดที่ตามไม่ทันไม่รู้ว่าเขียนอะไรยังไงพี่มองไม่ออกเลยก็เหมือนเดิมละครับนักทุน แอดไลน์ไปใครเป็นเพื่อนอยู่แล้วก็ไปกดหัวข้อเมนู แนวโน้มทองคำได้เลย แล้วเดี๋ยวไฟล์ พี ดี เอฟ ตัวนี้มันจะขึ้นให้กับนักลงทุนก็ไปเซฟและก็กดอ่านได้เหมือนเดิม ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นี่คือการสรุปทองคำนะครับ แผนทองของเราทั้งหมดนี่ขยายให้หน่อย เดี๋ยวนักลงทุนมองไม่เห็นปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ น่าจะมองเห็นแล้วนะ ขอบคุณมากเลยนะทุกคนนะ